ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต
อันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธรรมัง อนัตตาสุทีมภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุที พระวันตุเต
เยอะไปจากของ ไปจากของใส่บาตร ยังไม่ชอบนะใช่
เอาแล้ว
เยอะ
อะไร
<laughs>
จำไม่หมดเลย
<laughs>
ได้
พอใส่บาตรแล้วมันเข้ายากไม่ได้
การค่ะเป็น
น้ำนี่
เสรีกระดัง ไอ้นั่นเป็นโซเชียล แข็งแรง
แก่แล้วไม่ใช่ไม่แก่
แล้วท่านสุวิทโย
ถือว่าแก่แล้วเนาะ
วิชัย
อย่าคุยมากสิ
อย่าคุยมากวิทโย
จะสาธุนะ ทำไงดีเนาะ
ผมผมขอเจ็บ เด็กวัดไอ้ชวนชวน
หลังต้องถามชื่อแล้ว
แต่ที่ที่ไม่รู้จักได้ไง สาธุสาธุ
แล้วกันแล้วแล้วทำเป็น
ปากผัก คือปากผักผักปากผัก แล้ววันนี้ไปวัดบวรไปอบรมอีกเหรอ
วันที่ยี่ห้า
ยี่ห้า
เสาร์นี้ไปแล้ว
เออกี่วัน
อยู่เดือนหนึ่ง
โอ้ ได้แวะไปหา
ฟังอยู่ที่โน่นแหละ ฟังก็
ฟังก็พูดพูดถึงฟัง
พูดถึงเทศ นี่ถ้าพูด
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อนาคตผลิต
วันหน่อยหยิบของ ลงย่
อ๋อยรู้อยู่แล้ว
แนะนำตัว
หน่อย
หลวงตาไปแล้ว ไปแล้วเหรอไม่ใส่แล้วไม่ใส่ เหรอ สาม
พี่เม้งคนเดียว
พี่เม้งอะยังไม่มา
ก็ขออันหนึ่ง
พี่เม้งอะไม่มา
ก็ข้าวนะข้าวขอข้าวด้วย
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  ครับแข็งแรงแข็งแรงครับอนุโมทนาสาธุ